หนุ่มเกาหลียูทูบเบอร์ตัวท็อปนะคะอย่างคุณ คิวเท โอปป้าหรือว่าซิม คิวเทค่ะ ผู้โด่งดังจากช่อง Kyutae Oppa นะคะแล้วก็ในตอนนี้หลายคนก็จับตาในเรื่องความสัมพันธ์ของ คิวเท แล้วก็คุณเบสคำสิงห์ที่ฝ่ายหญิงเองก็หัวใจเนี่ยไม่มีใครนะจ๊ะยังคงโสดอยู่แล้วก็จีบได้ด้วยเขาว่าอย่างนี้นะคะโดย คิวเท นั้นก็มาเปิดใจผ่านรายการ WOODY FM นะคะยืนยันบอกว่าตอนนี้เขาก็ไม่มีแฟนนะคะไม่มีคนข้างกายเบสคำสิงห์เองก็เป็นเพื่อนกันซึ่งฝ่ายหญิงเป็นคนน่ารักเป็นคนสวยนะ และนอกจากนี้เขาก็ยังเล่าต่อนะคะบอกว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยเบสจะคอยบอกผมตลอดว่าซิมถ้าเป็นแฟนกันเลิกกันแล้วคำว่าเพื่อนเนี่ยไม่มีนะพูดแบบนี้ตลอดเลยแล้วก็พูดทุกรายการผมรู้สึกว่าสถานะตอนนี้ก็ดีแล้วล่ะพอใจกันทั้งคู่ต่างคนก็อยู่ในช่วงที่งานเข้ามาเต็มที่เขาเป็นผู้หญิงที่พลังงานบวกเยอะนะตอนนี้ก็เป็นแค่คู่จิ้นครับก็แค่ถ่ายคลิปสนุกสนุกให้คนดูแต่ผมกับเบสจะไม่มีสคริปต์หรือหัวข้ออะไรเลยเจอกันก็เฮ้ยมึงสบายดีเปล่าจ๊ะนี่ธรรมชาติเลยนะคะเราก็เจอกันทำคอนเทนต์กันอาทิตย์ละครั้งบางครั้งก็ไปกินข้าวเฉยๆก็มี
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ